สวัสดีค่ะผัดพริกคอไก่นะคะ ถั่วใบโหระพานะคะ เพจแซ่บๆนะคะนี่คอไก่นะคะ เราลวกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาผัดพริกนะคะ ผัดพริกเราจะใส่ถั่วกับใบโหระพานะคะ เป็นผัดพริกที่แซ่บๆและอร่อยนะคะ นี่นะคะกำลังผัดอยู่นะคะ ให้พริกเหลืองๆนะคะ ร้อนๆนะคะ แห้งๆนะคะ เราจะใส่เนื้อ คอไก่ไปนะคะ ใส่คอไก่ไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วนะคะ ใบโหระพานะคะค่ะแบบแซ่บๆไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้กำลังจะผัดอยู่นะคะ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดพริกคอไก่นะคะ นี่ค่ะเราก็เติมน้ำไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เขาชุ่มชื้นนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คั่วให้แห้งค่ะ คั่วให้แห้งเลยนะคะคั่วให้แห้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจ้า นะคะ เดี๋ยวชมได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเอาคอไก่นะคะมาใส่นะคะ คอที่เราเอาไปลวกแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะคะ หมู่นี้ไม่รู้เป็นไงนะคะ พูดติดขัดอยู่เรื่อยเลยจ้ะ ตอนนี้เราจะผัดให้เหลืองๆนะคะ ค่ะอย่าชมนะคะ นี่นะคะว่า นี่เราจะเอาคอไก่นะคะ ที่เราลวกแล้วใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ถั่วกับใบโหระพาแล้วก็คั่วให้แห้งนะคะ คั่วให้แห้งเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยจ้า ค่ะเราก็คั่วไปให้แห้งนะคะ แล้วเราก็เอาถั่วใส่ค่ะ ถั่วใส่ นะคะ แล้วก็คั่วไปอีกนะคะ ผัดถั่วให้สุกนะคะ ผัดถั่วให้สุกนะคะ แล้วผัดถั่วให้สุกนะคะ แล้วก็คั่วนะคะ ผัดคั่วไปนะคะ แต่ใบโหระพาเราใส่ที่หลังต้อง ให้ถั่วนะคะ สุกก่อนนะคะ สุกก่อนเรียบร้อยเลยจ้ะ ค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปค่ะ ดูไฟด้วยนะคะ วันนี้เราใช้ แก๊สเล็กนะคะ ให้เห็นชัดๆนะคะ ผัดถั่วให้แห้งเลยจ้า ค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เสียงจะไม่ค่อยมีนะคะก็ พูดบ้างหยุดบ้างนะคะ แล้วต่อไปมันก็จะมีเมนูอีกนะคะ อีกหลายเมนูนะคะเราถ่ายมาให้เห็นว่าเมนูแต่ละชนิดนะอร่อยนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำตาลไปสักหน่อยนะ คะ แล้วก็คั่วไปอีกจ้าคั่วไปอีกค่ะ วันนี้นะคะคอเจ็บก็ขอพูด ไม่ยาวนะคะ ก็นี่นะคะ กำลังร้อน ร้อนๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพาแล้วนะคะค่ะเราหยิบใบโหระพาใส่เลยนะคะเขาเรียกว่าผัดคอไก่ผัดพริกคอไก่ใส่ใบโหระพานะคะ ใส่ใบโหระพาจ้า นี่นะคะ ผัดให้สุกนะคะเดี๋ยวเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ตักลงนะคะตักลงนะคะ นี่นะคะ ผัดนะคะ ผัด นี่ค่ะผัดยาวๆเลยนะคะ ต้องรอให้เขาแบบว่า แห้งนะคะผัดให้แห้งเลย ผัดแห้งแล้วมันก็จะดูกลิ่นเขาจะหอมนะคะหอมชวนทานเลยค่ะ นี่นะคะ ให้เห็นเห็นเลยจ้า ค่ะ ผัดคอไก่ค่ะ หรี่ไฟนิดหน่อยนะคะ ค่ะผัดยาวๆค่ะผัดยาวๆ ค่ะเห็นไหมคะดูใกล้ๆเลยจ้ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเตรียมจานนะคะเอามาใส่นะคะมาเสิร์ฟแล้วนะคะ มาเสิร์ฟนะคะผัดพริกคอไก่จะต้องให้มีกลิ่นนะคะกลิ่นหอมนะคะชวนกินชวนทานเลยนะคะจะต้องเป็นแบบนั้นนะ นะคะ นี่ค่ะร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นต้มยำปลานะคะ ต้มยำปลานิลนะคะ ใส่ผักแพรวนะคะ ต้มยำปลานิลนะคะ ค่ะ นี่มันผัดพริกเสร็จแล้วนี่ก็เป็นต้มยำปลานิลนะคะ แซ่บอร่อยก็จะมีหลายเมนูแล้วก็จะมี นี่นะคะมีแหนมนะคะมีแหนมนะคะแหนมนี้ก็อร่อยนะคะมีพริก มีแหนมมีพริกนะคะพริกก็ มีกระเทียมนะคะมีกระเทียมมีพริก ตอนนี้เรามีหลายเมนูนะคะ ผัดพริกไปแล้วนะคะแล้วก็มีเมนูสั้นๆนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะมีพริกกินกับนี่นะคะกระเทียมเนี่ยอร่อยมากนะคะบำรุงหัวใจได้ดีเลยจ้ะ นะคะอร่อยอร่อยนะคะมากินกันได้เลยนะคะ นะคะ ต่อไปก็เป็นเมนูนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ กุ้งนะคะยำกุ้งมีไข่ด้วยนะคะ มีไข่นะคะ หลายๆอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็มีนะคะเต้าหู้นะคะ ไข่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะแซ่บๆกันทั้งนั้นนะคะ เมนูแซ่บๆหมดนะคะ นี่ก็หอยทอดนะคะ หอยทอดนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวขาหมูจ้า ข้าวขาหมูนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แบบน้ำใสน้ำใสนะคะ นี่นะคะกับกุ้งค่ะกุ้งนะคะ ก็เป็นนะคะนี่ก็เป็นอาหารอร่อยทุกอย่างขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ